ข่าวด่วนครับทุกคน น้องเบียร์วิภานันท์สุดทนนะครับ เผยความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคน Facebook ของน้องเบียร์วิภานันท์ก็ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ โพสต์รูปนี้พร้อมเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้บอกว่า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ไม่รู้ว่ารักตอนไหนแต่รักไปแล้ว ความจริงใจใช้เวลาพิสูจน์นะครับ หากพูดถึงน้องเบียร์ครับทุกคนเรียกว่าได้ว่าน้องเบียร์เมรอนได้ไหมครับทุกคน น้องเบียร์ครับทุกคนเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่คอยปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คอยปกป้องณที่นี้คือเป็นคนที่ฟาดได้ฟาด ฟันได้ฟัน เราจะเห็นเบียร์วิภานันท์เนี่ยทำแบบนี้มาโดยตลอดครับทุกคนซึ่ง ถ้าเป็นพนักงานบริษัทอ่ะก็คือไม่กลัวโดนเจ้านายไล่ออกอ่ะฉันก็รักของฉันน่ะฉันรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฉันพร้อมที่จะปกป้องน้อง เวลาที่น้องโดนผลกระทบอะไรนะครับ เวลาที่น้องโดนใครต่อว่าเนี่ย นะครับสาวคนนี้แหละน้องเบียร์คนนี้แหละครับทุกคนที่คอยฟาดฟันตลอดนะครับทุกคนแล้วก็โพสต์ด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับทุกคนก็คือรักก็คือรักอ่ะ คือน้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเวลาโพสต์อะไรก็โพสต์ตรงๆนะสำหรับน้องเบียร์นะแล้วก็น้องก็เผยว่าระยะทางเนี่ยพิสูจน์ม้ากาลเวลาเนี่ยพิสูจน์คน นะครับซึ่งก็หมายความว่าน้องเบียร์นะเขาก็คงจะอยากแสดงถึงความเสมอต้นเสมอปลายนะครับที่เขามีแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะรักก็คือรักไปแล้วครับทุกคนอย่างที่บอกนะว่าอย่างสมมติว่าอุ้มอิ่มเองเนี่ยรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วเนี่ยจะจูงมือให้อุ้มอิ่มไปรักคนอื่น มันก็เหมือนเป็นการบังคับใจกันหรือมันไม่ได้รักครับทุกคนมันก็จะทำให้เป็นแบบจะให้ไปรักคนอื่นก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องเบียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่เคยโกหกความรู้สึกของตัวเองนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆคนแบบนี้เป็นคนที่จริงใจนะครับสำหรับเบียร์เนาะ เราต้องขอชื่นชมน้องแบบตรงๆแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นคนตรงมากถ้าทุกคนยังจำได้ทุกๆเหตุการณ์เนี่ยเบียร์จะมาปกป้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมออย่างเช่นตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเหตุการณ์ น้องโดนดราม่าอะไรสักอย่างคือเบียร์เขาก็ออกมาพูดเลยนะว่าใครไม่รักก็แล้วแต่ใครไม่รักก็เรื่องของเธอฉันรักของฉันแล้วน้องก็น่ารักแบบนี้อะไรเงี้ยคือเบียร์เขาพูดทำนองนี้เลยนะเขาไม่กลัวว่าเขาจะโดนผลกระทบอะไรเลยเขาไม่กลัวว่าเขาจะโดนดราม่าอีกฝั่งมาถล่มเขายืนหยัดว่าเขาจะรักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนนี้อุ้มชื่นชมจริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่โกหกความรู้สึกของตัวเองนะสำหรับน้องเบียร์วิภานันท์นะครับเนาะ ปังมากและตอนนี้น้องก็ปังๆกับน้องแล้วอิมก็ติดตามผลงานน้องอยู่น้องเบียร์แบบนะเต้นเมรอนใช่ไหมทุกคนคือโอ้โหเขาก็ entertain ได้สุดสุดเหมือนกันสำหรับเบียร์นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่มากฝีมือมากความสามารถมากๆครับนอกเหนือจากการเต้นการร้องแล้วนะทุกคนก็ลำเรื่องต่อกรได้อีกครับเป็นคนหนึ่งเลยที่มีความสามารถนะครับเนาะแล้วก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆเลยสำหรับน้องเบียร์นะครับโอมิมก็เลยเอาเรื่องนี้มานำเสนอให้กับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนาะแล้วเราจะได้เห็นนะว่า น้องเบียร์เนี่ยจะถ่ายคลิปอุ๋งอิงให้กับพวกเราได้รับชมกันตลอดเลยนะครับสำหรับเบียร์เนาะนะยังไม่เคยสัมภาษณ์เบียร์สักครั้งหนึ่งวันนั้นรู้สึกว่าจะไปขอสัมภาษณ์น้องแต่ว่าน้องแต่งตัวยังไม่เสร็จ นะครับก็เลยได้สัมภาษณ์น้องส้มป๊อกแทนนะตอนนั้นนะครับทุกคนอยากสัมภาษณ์น้องมากเลยนะถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เจอกันนะอยากถ่ายคลิปน้องลงอยากสัมภาษณ์น้องอยู่สำหรับน้องเบียร์ นะครับน่ารักแล้วก็เป็นคนแบบ คือถ้าเปรียบก็เหมือนอุ๋งอิงอะทุกคนคือ part อุ๋งอิงเลยอะน้องเบียร์นะครับเขาจะมีความแบบว่าขี้เล่นนะครับอยู่ข้างล่างอยู่หลังเวทีก็จะมีความขี้เล่นนะเห็นเต้นใส่กล้องพี่แองจี้เรื่อยอยู่นะแล้วก็บนเวทีก็จะเป็นมือโปรนะครับเป็น professional เช่นเดียวกันนะครับก็น่ารักทั้งคู่แหละนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณน้องเบียร์นะที่เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็พร้อมที่จะออกมาปกป้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่เสมอแม้เป็นคนในวงนะทุกคนเบียร์เขาเป็นคนในวงนะอย่างที่บอกว่า คือการที่จะออกมาฟาดฟันเนี่ยคนในวงเนี่ยเขาก็อาจจะทำได้น้อยแล้วก็อาจจะต้องคิดแล้วคิดอีก กับการที่จะออกมาปกป้องใครสักคนหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเลยมันกลัวจะได้รับผลกระทบอะไรเงี้ยครับทุกคนแต่เบียร์เขาไม่กลัวเลยเขาออกมาฟาดตลอดอุ้มเห็นนะจะมีข่าวอุ้มเนี่ยอ่านข่าวเบียร์บ่อยมากเลยเบียร์น้องเบียร์เผยความรู้สึกน้องเบียร์ออกมาปกป้องอุ๋งอิงอะไรเงี้ยอุ้มจะได้อ่านบ่อยมากๆเลยจนเรารู้สึกว่าชินเวลาที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีผลกระทบอะไรหรือว่าโดนดราม่าอะไรเนี่ยเบียร์วิภานันเนี่ยจะออกมาปกป้องน้องอยู่เสมอนะครับเนาะนอกเหนือจากพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับแล้วที่เป็นเกราะคุ้มกันนะครับให้กับอุ๋งอิงแล้วก็ยังมีพี่ๆในวงหลายท่านนะที่คอยจะปกป้องน้องคอยจะ support อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่เสมอนะครับเนาะก็ขอให้น้องเบียร์ปังๆดังๆนะไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอ่ะระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนอันนี้เรื่องจริงครับทุกคนอย่างที่บอกว่า อุ้มมองว่าคนที่คิดดีทำดีกับอุ๋งอิงอ่ะมีแต่ได้ดีจริงๆนะคิดดีทำดีกับน้องมีแต่เจริญไปหน้านะแต่คนที่คิดร้ายกับอุ๋งอิงอ่ะอุ้มมองว่ามีแต่ ความเจริญลงอ่ะต้องแบบบอกแบบนี้เลยเพราะว่าอุ๋งอิงน้องเป็นคนที่ไม่โกรธใครไม่เกลียดใครนะเป็นคนที่ ไม่คิดร้ายกับใครอ่ะเนาะน้องก็เป็นคนเด็กซื่อๆบ้านๆคนหนึ่ง นะครับเราก็จะเห็นแบบนี้มาโดยตลอดนะครับทุกคนสำหรับ ลูกสาวเนาะน้องก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้คิดร้ายกับใครเลยนะครับทุกคน ส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเบียร์ด้วยนะครับน้องเบียร์ก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยเป็นทำโชว์ได้ดีทำโชว์ได้เลิศทำโชว์ถึงสุดๆนะครับเนาะชอบมากนะครับ น้องก็เป็นตัวของตัวเองอะเบียร์นะครับเนาะแล้วก็พลังเสียงคือแบบ เต้นไปด้วยแล้วก็ ร้องเพลงไปด้วยทำได้ยังไงคืองึดอุ้มอิ่มงึดนะถ้าไม่โปรจริงๆก็คือทำไม่ได้นะก็เบียร์นี้เสียงนิ่งนะครับเสียงนิ่งแล้วก็คุมเสียงโทนเสียงอยู่ทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดนะกับการที่เขาโชว์มิมก็มีโอกาสได้ดูน้องโชว์นะครับก็เป็นคนมีเสน่ห์บนเวทีนะครับแล้วก็ เป็นคนที่หน้าตาแบบเซ็กซี่นะครับเบียร์เขาจะเป็นแบบลุคเซ็กซี่เนาะ เป็นคนหน้าตาแบบเซ็กซี่แบบไม่ต้องแต่งเซ็กซี่ก็แต่หน้าตาคือเซ็กซี่อ่ะเบียร์วิภานันท์นะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นพี่สาวสุดที่รักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนนะน้องเบียร์ก็ขอให้ปังๆดังๆแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ที่ หนองบัวหรอหนองบัวลำพูใช่ไหมครับทุกคนก็ขอให้วันนี้ชาวหนองบัวลำพูนะครับ มีความสุขนะครับในการดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากในด้อมอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับแชทมาหน่อยนะครับอิมก็ต้องการรูปทำรูปหน้าปก <laughs> ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับด้วยนะครับวันนี้ก็เห็นหลายคนทักมาบอกว่าวันนี้อยู่บ้านแม่เลยอุ้มอิมเดี๋ยวจะเก็บภาพน้องมาฝากวันนี้จะไปจับมืออุ๋งอิงให้ได้จะไปกอดลูกสาวให้ได้ก็ขอให้ทุกคน ได้กอดอุ๋งอิงนะก็ขอให้วันนี้น้องปรากฏตัวเร็วๆเนาะสำหรับอุ๋งอิงอะเนาะก็ขอให้ได้ภาพบรรยากาศกันทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับทุกคนช่วงนี้อาจจะแบบว่าตะเบงเสียงแรงไม่ค่อยได้เพราะว่ามิมก็เพิ่งหายป่วยจากไข้หวัดนะครับก็ฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยวันนี้ใครที่ นะครับกำลังเดินทางนะครับไปที่ งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะรักทุกคนนะครับ